ไอ้ลูก
ชื่อนุ่นค่ะ
นุ่นนุ่นมาจากไหนจ๊ะ
ชื่อนุ่นค่ะ
มาจากไหนลูก
บ้าน
เออหนูมาจากหนูจะไปไหนเนี่ย
หนูไปเอกมัยค่ะ
หนูไม่มีตังค์
ไปเอกมัย
อ่าหนูไม่มีตังค่ารถ ผู้ชมสวัสดีค่ะคุณป้าขาเลาะนะคะก็วันนี้นะคะก็มีเรื่องอ่าเล่าให้ฟังก็ไปซื้อกาแฟร้านประจำแต่นี่มีน้องคนหนึ่งเขานั่งอยู่ข้างๆป้ายืนรอกาแฟอยู่หน้าบ้านหน้าร้านเขาอะป้าไม่กล้าเข้าน้องคนหนึ่งอะเขานั่งอยู่แล้วเขาก็ขอตังค์เขาบอกว่าเขาโดนผู้ชายหลอกมาจากกรุงเทพนะคะทีนี้ป้าก็เลยไม่แน่ใจหรอกว่าเขาจะหลอกเราหรือว่าอ่าเขาโดนหลอกมาจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไม่ช่วยอ่ะมันมันมันจะติดอยู่ในใจนะคะก็เลยน้องเขาบอกว่าเขาต้องการเงินแค่สองร้อยอยากจะนั่งรถกลับบ้านไปที่กรุงเทพเอกมัยอ่อนนุชอะไรของเขานี่แหละ
ไม่มีตังค์
ไอ้ลูก
ชื่อนุ่นค่ะ
นุ่นนุ่นมาจากไหนจ๊ะ
ชื่อนุ่นค่ะ
มาจากไหนลูก
บ้าน
เออหนูมาจากหนูจะไปไหนเนี่ย
หนูไปเอกมัยค่ะ
หนูไม่มีตังค์
ไปเอกมัย
อ่าหนูไม่มีตังค่ารถ
ไม่มีตังค์เข้าค่ะ
เดี๋ยวหนูมาที่หนูมาที่นี่ทำไมอ่ะ
มาหาแฟนค่ะ
มาหาแฟนแล้วไม่มีตังค่ารถแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะทะเลาะกับแฟนมา
อยาก อยากกลับบ้าน
ค่ะ
เดี๋ยวป้าจะให้หนูนะ
ค่ะ
ป้าช่วยเหลือหนู
ค่ะ
อันนี้ป้าถ่ายคลิปไม่ได้ว่าป้าอยากดังอะไรหรือว่าป้าป้าให้เพราะว่าถ่ายคลิปไว้เพราะว่าถ้าเกิดหนูอ่าหลอกป้าป้าก็ไม่เสียใจแต่ไม่อยากให้หนูไปหลอกคนอื่น
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อ่ะหนูเดี๋ยวป้าจะปิดหน้าอ่ะหนูปิดหน้าให้หนูครึ่งนึงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะน้องเขาก็มือไม่ค่อยดีนะคะ อืม คงจะโดนผู้ชายหลอกมา
มือมือเป็นข้างเดียว
เออเป็นข้างเดียว
ค่ะ
แล้วกลับบ้านมีใครไหมอยู่ที่เอกมัย
อ่าไม่ไกลค่ะอยู่ถ้าหนูนั่งรถตู้ไปถึงเอกมัยเนี่ยหนูไปอ่อนนุชแปดสิบเอ็ด
ไปไหนนะ
อ่อนนุชแปดสิบเอ็ดบ้านหนูค่ะ
บ้านหนูอยู่อ่อนนุชมีคนอยู่ด้วยไหม
ค่ะ ค่ะ
มีใครอยู่ที่บ้านไหม
มีน้องค่ะ
มีน้อง
ค่ะ
โอเคนะเดี๋ยววันนี้ป้าให้หนูเนาะ
ค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวป้า กด
ครับกดแล้ว
ค่ารถหนูไปกรุงเทพเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ารถไปเท่าไหร่
เอ่อ สองร้อยค่ะสองร้อย
อ่ะป้าให้หนูนะนั่งรถกลับบ้านนะ แล้วหนูจะไปไหนนะกลับบ้านไปหาน้อง
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะเนี่ยข้ามไปฝั่งนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีรถตู้
รถตู้ค่ะ
เออเออกลับบ้านนะ
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
แม่ขอแม่ขอแม่ไปเลยเลยเลย
จ้า จ้าจ้าแล้วอย่าไปไหนอยู่กับพ่อกับแม่
หนูไม่หนูไม่ไปไหนค่ะหนูกลับเลย
จ้าจ้าอ่ะโชคดีโชคดี จ้าจ้า ที่ทำเนี่ยไม่ได้ว่าอยากจะดังหรือว่าอัพคลิปลงเพราะว่าอยากให้แบบว่าถ้าเกิดน้องเขาแบบ ทำแบบนี้บ่อยๆก็เราจะได้รู้นะคะ ว่าน้องเขาเป็นอย่างนี้แต่ว่าถึงน้องเขาทำก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะน้องเขาก็พูดจาแบบว่าเหมือนคนค่อนข้างจะไม่ค่อยสมประกอบเหมือนอ่าหูเขาคงจะไม่ค่อยดีลิ้นก็พันๆกันแล้วก็มือน้องเขาก็เสียไปข้างนึงนะคะหลังจากที่ ป้าให้น้องเขาไปแล้วป้าก็เออรู้สึกว่า ก็ อ่ามีความสุขอยู่ค่ะแต่ว่าให้ให้ให้น้อยไปนิดนึงนะคะมามามานึกนึกดูแล้วเนาะเพราะน้องเขาเป็นสภาพแบบนั้นน่ะแต่ว่าก็ถือว่าได้ช่วยเหลือ กันนะคะสังคมนะคะถ้าใครใครเอ่อ เจอน้องนะคะถ้าไม่คิดเรื่องว่าเออจะโดนหลอกโดนอะไรก็ ช่วยเหลือน้องไปเถอะค่ะน้องเป็นคนแบบเออน่าสงสารอยู่นะคะ เออถึงเขาจะ แค่ขอหรือว่าหลอกอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาไปนะคะเพราะว่าโดยเขาแล้วก็เขาไม่ได้แข็งแรงนะคะมือไม้ก็พิการเนาะ ก็นี่เลยค่ะแบ่งปันสังคมเราจะได้น่าอยู่นะคะขอบพระคุณที่รับชมออกตัวไว้ก่อนว่าที่ทำคลิปนี้ก็ไม่ได้อยากดังไม่อยากอะไรหรอกค่ะอยากจะเตือนว่าเออถ้าเกิดว่า เราโดนหลอกเราก็ไม่เสียใจนะคะขอบพระคุณค่ะ